สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกคนมาทำปูนาดองน้ำปลานะครับ เราจะเอาปูมาทำความสะอาดนะครับ นี่แค่ ใช้แปรงนะครับถู หลังจากที่เราทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาแกะตัวปูนะครับคราวนี้ มาดูขั้นตอนกันเลยนะครับ เราจะมาแกะปูนะครับขั้นตอนต่อมา เดี๋ยววันนี้นะครับ แกะตอนที่ยังสดอยู่นะครับ นี่ครับ มันเหลืองเลยครับ ก็จะเอาตรงนี้ออกด้วยครับ ตรงนี้ก็เอาออกนะครับ สูตรนี้เนี่ยบอกเลยว่าเด็ดครับ ครับ แกะได้แบบนี้ นี้เราก็เอานะครับ นี่นะครับ ปูที่เราแกะเนื้อเสร็จนะครับ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ มันเหลืองๆเลยนะครับเนี่ย จากนั้นเราก็จะนำมาเรียงใส่กระปุกนะครับ นี่นะครับ เราก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ เราเรียงใส่กระปุกให้เต็มนะครับ จากนั้นเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับ เราก็จะมาต้มน้ำดองนะครับ น้ำเปล่าหนึ่งถ้วยตวงแล้วก็น้ำปลาหนึ่งถ้วยตวงนะครับ เอาใส่ปริมาณเท่ากันนะครับ ใส่น้ำเปล่าลงไปครับ แล้วก็น้ำปลาครับ น้ำปลาใช้เป็นน้ำปลาพวกทิพรสนะครับ น้ำปลาแท้อย่างนี้นะครับ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะ จากนั้นก็คนให้น้ำตาลละลายนะครับ พอน้ำเดือดแบบนี้ก็ปิดแก๊สได้เลยนะครับ แล้วเราก็จะพักให้เย็นนะครับ ปลากวนของเราเย็นตัวลงแล้วนะครับ เราก็จะเอา มาแช่นะครับ เทลงไปเลยนะครับ เทราดลงไปเลยครับ นี่ครับ เราก็จะใช้ช้อนนะครับ กดลงไปนะครับ เราไม่ต้องจำเป็นต้องใส่ให้ท่วมนะครับ นี่นะครับ จากนั้นเราก็ปิดฝานะครับ นำไปเข้าตู้เย็นครับ สองวันก็นำมาใส่ส้มตำได้แล้วนะครับ
นี่นะครับ เสร็จก็เสร็จแล้วนะครับ ปูดอง น้ำปลากวนของเรานะครับ มันก็จะเหลืองๆแบบนี้นะครับ เราจะนำไปตำส้มตำได้เลยนะครับ รสชาติจะไม่เค็มนะครับ